โอเคแล้วท่านผู้ชมนะครับผมไม่รู้เสียงนาฬิกาใครมันดังกอกแกกกอกแกกแต่ว่าผมนะผมจะเปิดอะไรนะ ผมจะแปลงร่างละฉันเนอะ ได้เวลาฮีโร่ เอ็กซ์ลาเลสแปลงร่างตึชัว ฉันคือเอ็กซ์ลาเลส เสียงจะไม่เหมือนแต่ก็ หน้าตาก็ใช้ได้อยู่เด้อโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย เราดูท่าตีธรรมดานะครับ กด F นี่ก็ต่อยก็ต่อยธรรมดา กด Z นะครับผมปุ๊บก็จะเป็นการหุย โอ้ยโอ้ยเร็วจัดเลยวิ่งบนน้ำด้วย เออ Speed Force ไม่ใช่แล้ว โอ้ยโอ้ยชนต้นไม้ ครับโหเร็วมากกดโอ้โห นะฮะกดตัว X นะครับโอ้โหหมัดรัวหมัดรัวหมัดรัว เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่ทันต่อไปตัว C นะครับผมจะเป็นหูปั่นครับหมุนวน เป็นพายุ อ่าต่อไป ไหนดู X ใหม่ที่โอ้โหตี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  เหมือนเด็ก <laughs> เหมือนเด็กตีกันนะโอเคมีประมาณนี้นะครับผม skill โคตรเท่ครับ กดตัว Z ใหม่ดิโอ้โห โอ้เท่มากเลยใส่หน้ากากโคตรเท่ นะครับวิ่งข้ามน้ำ นอน โอเคฉันจะมากินสมูทตี้ มิสเตอร์สมูทตี้ โอเคเราไปเจอกันตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรที่ผมจะมารีวิว ก็รอชมได้เลยนะครับเพื่อ พระเจ้า